พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานแถลงผังรายการใหม่ของช่อง 5 ปีหน้ากันบ้างนะคะ ที่มีขึ้นเมื่อวานนี้ช่อง 5 ของเราค่ะ ก็ปรับผังใหม่ครั้งใหญ่เลยนะคะ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โลกหลังโควิด -19 ค่ะ พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่
ได้กลับมาใช้ช่องหมายเลข 5
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกแถลงข่าวผังรายการในปี
เมื่อเทียบกับ ส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย
2565 นะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ระบาดของเชื้อโควิด
ว่าเกิดขึ้นภายใต้คอนเซปต์สำคัญ ก็คือเมื่อโลกไม่เหมือนเดิมประเทศไทยจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ
-19 ที่ทำให้เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย ข้อมูลที่ทันกับสถานการณ์
โดยสื่อจะต้องเป็นองค์กรหลักในการให้องค์ความรู้
และแนวทางแก้ไข
ข้อเท็จจริง
เพื่อให้ฐาน
ข้อมูลที่ทันต่อสถานการณ์
ที่มีข้อมูลรอบด้าน
และแนวทางแก้ไข
โดยเฉพาะ ในภาคเศรษฐกิจ
เพื่อให้ประชาชนรับรู้และนำไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ
เพื่อเป็นข้อมูลที่จะสามารถนำไปใช้เพื่อพลิกวิกฤต
ดังนั้นททบ 5 จึงให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนสังคมด้วยข่าวสาร ประกาศขอเป็นองค์กรสื่อที่พึ่งพิงได้ โดยมุ่งนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อให้ผู้ชมรู้เท่าทันสถานการณ์ และจะได้สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง รวมถึงสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ ตลอดจนช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ของวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 กับ
สำหรับผังรายการในปีหน้านะคะ
จึงได้ทำการปรับผังรายการครั้งใหญ่
ช่อง 5 จะเน้นเนื้อหารายการด้านข่าวสารและสาระความรู้ค่ะ
ของปี
เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ 70% ก็จะเป็น 80% ส่วนเนื้อหาด้านบันเทิงก็จะลดลงจาก 30% เหลือ 20% โดยแบ่งเนื้อหารายการเป็น 4 ด้านหลัก ได้แก่ด้านข่าวสาร จะเน้นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการเงินและเทคโนโลยี
รัตน์วงศ์สกุล คุณธีระธัญไพบูลย์
โดยมีทีมพันธมิตรนะคะที่แข็งแกร่งในด้านของคอนเทนต์ข่าว ทั้งจากบริษัท Galaxy Multimedia Corporation หรือ JMC ที่มีผู้ประกาศข่าวมากประสบการณ์ค่ะ คุณกนกรัตนวงศกุล คุณธีระธัญไพบูลย์ คุณสันติสุขมรงศรี และคุณสถาพรเกื้อสกุลมาร่วมด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีองค์กรสื่อหลักของจีนค่ะ ก็คือ China Media Group หรือ CMG ที่จะนำทุกความเคลื่อนไหวและแนวคิดสำคัญในจีน มาให้คนไทยได้รู้นะคะอย่างเท่าทัน เพื่อขับเคลื่อนสังคมอย่างเข้มแข็ง ด้านการยกระดับคุณภาพชีวิต โดยจะถ่ายทอดผ่านเนื้อหารายการที่เน้นให้องค์ความรู้เพื่อการประกอบอาชีพ
ระดับคุณภาพชีวิต และสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการเกษตร
สร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจ และภาคการเกษตร โดยในปีหน้าค่ะ ก็จะเน้นเนื้อหาการส่งเสริมพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ก็คือกัญชง ที่สามารถต่อยอดในเชิงพาณิชย์ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการเรื่องของการดูแลสุขภาพ และธุรกิจเฮลท์แคร์ที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง
สร้างทีมไทยแลนด์เพื่อทำการ
ส่วนทางด้านสาระประโยชน์และบันเทิงนะคะททบ 5 ก็ได้ร่วมกับผู้ผลิตรายการมากกว่า 70 รายค่ะ ยังคงนำเสนอรายการบันเทิงแนวแมกกาซีนทีวีเสิร์ฟผู้ชมเต็มอิ่มในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
5ร่วมกับสมาคมฟุตบอล
และสุดท้ายนะคะ ด้านกีฬาททบ 5 ก็ได้จับมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล 3 ถ้วยใหญ่ และศึกมวยไทยซูเปอร์ไฟว์ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เอาใจคอกีฬาโดยเฉพาะ ซึ่งทางกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะยังกล่าวด้วยว่า
ณปัจจุบัน จากสถานการณ์การระบาด
สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา
ของเชื้อไวรัสโควิด
และไม่มีแนวโน้มที่จะควบคุมได้ก็ทำให้ทั้งโลกเจอปัญหาหนักมากทั้งเรื่องของด้านสาธารณสุขเศรษฐกิจและสังคมมีคนตกงานเพิ่มขึ้นคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่และเป็นสัญญาณอันตรายที่เกิดขึ้น
จะร่วมกันนับถอยหลังเพื่อส่งสัญญาณเริ่มต้น
ดังนั้นถ้าหากประชาชนได้รับข้อมูลที่ชัดเจนครบถ้วนและรอบด้านก็เชื่อว่าจะสามารถนำไปใช้เพื่อก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ททบ 5 ในฐานะที่เป็นสื่อสาธารณะเพื่อความมั่นคงของประเทศจึงขออาสาเป็นสื่อกลางรวบรวมข้อมูลองค์ความคิดและแนวทางในการพลิกฟื้นวิกฤตในครั้งนี้พร้อมกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญค่ะ Turning Point to Move On ไปฟังเสียงกันค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และเจ้าหน้าที่ ของททบ 5 ทุกคน มีความดีใจ และมีความภาคภูมิใจ ที่ททบ 5 กลับมาสู่อัตลักษณ์เดิม ซึ่งเลข 5 เป็นเลขที่คู่กับททบ 5 มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 แสงสว่างที่ปรากฏอยู่ที่หน้าอกผมที่เลข 5 แสดงถึงศักยภาพ และความพร้อมที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะสื่อหลัก และเป็นสื่อที่พึ่งของประชาชน ดังเช่นในอดีต สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ในฐานะสื่อสาธารณะเพื่อความมั่นคงของประเทศ จึงได้ทำการปรับผังรายการครั้งใหญ่ ของปี 2565 เพื่อเป็นสื่อในการรวบรวม ข้อมูลองค์ความรู้ และการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในด้านเศรษฐกิจ การค้าและการลงทุนของโลก เพื่อให้คนไทยได้รับรู้ข้อมูลเพื่อนำไปปรับแผนในด้านการค้าขายการลงทุน ให้ทันกับสถานการณ์กับการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ของโลก เพื่อให้การพลิกฟื้นและการก่อกู้เศรษฐกิจครั้งนี้ ผ่านไปให้ได้ ผมในฐานะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก พร้อมกับบุคลากรที่มาร่วมกันในผังรายการปี 2565 และเจ้าหน้าที่ของททบ 5 ทุกท่าน ขอให้สัญญากับประชาชนชาวไทย ทุกท่านว่าททบ 5 จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับการดำรงชีวิต ภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจ และร่วมฟันฝ่า วิกฤตรอบนี้ให้ไปด้วยกัน และบัดนี้ททบ 5 ก็พร้อมแล้ว ที่จะกลับมา เป็นสื่อหลักของประเทศ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ครั้งนี้ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ททบ 5 กับ CMG ได้เซ็นสัญญาการใช้ร่วมกันใช้ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วนะคะ ก็แสดงว่าททบ 5 สามารถใช้ข้อมูลข่าวสารโดยตรงจากแหล่งข้อมูลของจีน ซึ่งเป็นมือหนึ่งนะคะ อันนี้ทำให้คนไทยจะได้รู้จักจีนในปัจจุบันอย่างถูกต้องทันเหตุการณ์ และก็ไม่ต้องผ่านคนอื่น ไม่ต้องผ่านสายตาของคนอื่นนะคะ
ท่านผู้ชมที่ กดเลข 5 มาดูช่อง 5 ในเวลาไหนก็ตามแต่ท่านจะได้รับข่าวสารนะฮะท่านจะได้รับข้อมูลอันทันสถานการณ์ท่านจะรู้ข้อเท็จจริง รู้ว่าเท็จตรงไหนและจริงอย่างไรท่านจะได้รับองค์ความรู้และท่านจะรู้แนวทาง แก้ไขปัญหาใช้ชีวิต ในยามที่เรากำลังเดินหน้าเปิดประเทศ ในขณะที่ท่ามกลางวิกฤตที่ยังส่งผลกระทบอยู่ท่านจะได้รับ5ด้านแบบนี้นะฮะ5ด้านแบบนี้สำหรับข่าวสารนะฮะส่วนรายการ เนื้อหาสาระนะฮะรายการที่ไม่ใช่ข่าว เราจะผลิตคอนเทนต์เนื้อหาให้คนดูเนี่ยดูจบแล้วเนี่ย คนดูจะต้องอุทานหรือว่า พูดออกมาว่า เราโชคดี ที่เกิดมาเป็นคนไทย
นอกจากนี้นะคะททบ 5 ยังร่วมกับสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยค่ะในการส่งเสริมรายได้ภาคเกษตรและวิสาหกิจชุมชนโดยได้จัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปแสดงสินค้าเกษตรและโอท็อปของชุมชนโดยจะใช้พื้นที่ททบ 5 อย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้งให้ครบทั้ง 76 จังหวัด และจะจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มโอลาล่าช้อปปิ้งประชาสัมพันธ์และจัดรายการสดทางททบ 5 และโทรทัศน์ดาวเทียมไทย Global Network หรือ TGN ไปยัง 133 ประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ สำหรับช่องทางการรับชมนะคะสามารถรับชมช่อง 5 ได้ทุกช่องทางทั้งทีวีดิจิตอลระบบ HD ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกนะคะในการชมช่อง 5 แล้วกดหมายเลข 5 ค่ะ ทีวีดาวเทียม TGN ที่เผยแพร่สัญญาณไปกว่า 130 ประเทศทั่วโลกหรือว่าจะติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.tv5.co.th และทางสื่อสังคมออนไลน์นะคะ Facebook และ YouTube TV5 HD ออนไลน์ค่ะ ซึ่งโทรทัศน์ทั้งระบบดาวเทียมเคเบิลและเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ได้ทำการอัปเดตข้อมูลใหม่นะคะโดยอัตโนมัติแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่สามารถชมได้นะคะให้ทำการตั้งค่าใหม่ด้วยการเลือกเมนูตั้งค่าและค้นหาสัญญาณอัตโนมัติค่ะก็จะสามารถชมรายการได้ทันที แต่ว่าถ้าพบปัญหาในการตั้งค่าอีกนะคะก็สามารถติดต่อได้ทาง call center ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 02-615-2294 ถึง 95 โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะหรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ www.tv5.co.th ก็ได้ค่ะ
ก็ผังใหม่ปีหน้าของช่อง 5 เนี่ยนะฮะพลเอกรังสี ทางผู้บริหารช่อง 5 เนี่ยท่านก็ห่วงใยประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของโควิดดังนั้นโจทย์ที่ตั้งไว้เนี่ยคือปีหน้าจะอยู่ร่วมกับโควิดอย่างไรให้รอด
ค่ะ อืม
นะฮะก็เลยเป็นที่มาของการจัดทำผังรายการในปี 65 เพื่อตอบโจทย์นี้นะฮะ สัดส่วนสาระความรู้เนี่ยปกติแล้วตามใบอนุญาตของช่อง 5 เนี่ยก็แบ่งเป็นสาระความรู้ 70% บันเทิง
ค่ะ อืม
30% ปีหน้าคือปรับเพิ่มนะฮะเป็นสาระความรู้เนี่ย 80% แล้วก็ตัวความบันเทิงเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
20% แล้วก็ร่วมกับทาง
อืม
GMC
ค่ะ
ทีมงานของคุณกนกเนี่ยนะฮะก็มีสัดส่วนข่าวมากถึง 66% ในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
ก็ปีหน้าก็ติดตามชมกันได้
ค่ะเข้มข้นแน่นอนนะคะ